สวัสดีครับ ในตัวของชุด multi function เนี่ยนะฮะ ถ้าสั่งจาก martens โดยตรงเลยเนี่ยเขาจะมีมาแบบนี้นะครับ ดูให้ชัดๆนะฮะนี่เป็นชุดคันเร่งนะครับเดี่ยวๆนะครับไม่มีปลอกมาให้ หนึ่งชุดในนี้ไม่มีสายคันเร่งมีแต่สายไฟมาให้นะครับ ต่อมานะครับ ชุดนี้ ก็จะมีนะครับปลอก ขวากับปลอกซ้ายนะครับมาในแพ็คแบบนี้นะฮะ martens ส่งมานะครับเป็นแบบนี้ ผมนะฮะ หรือว่าช่างเนี่ยก็จะต้องหาอันดับแรกเลยก็คือ กระดูกงูนะครับกระดูกงูผมใช้แบบหนานะฮะแบบผ่า หนึ่งเมตร ใส่คันเร่งนะครับ ก็เลือกเอาระหว่างถ้าเป็นคาบูผ้าปั๊มก็ง่ายหน่อยฮะไม่ต้องบัดกรีหัวสายใหม่นะครับก็ระยะได้เลยพอดีเป๊ะนะครับผมใช้งานอยู่ แล้วก็ผมก็ จัดชุดนี้ส่งให้กับ ลูกค้าด้วยนะครับ นี่นะฮะ ตัวสายคันเร่งนะครับจะมีปลอกกันฝุ่นมาให้นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัว connection ตรงนี้ไม่สามารถหลุดออกได้นะครับเขาจะย้ำมาให้แล้วนะครับ ครับแล้วก็มีน็อต นะครับเบอร์สิบมาให้แล้วพร้อมเลยนะฮะ ระยะความยาวพอดีกับชุดนี้ เลยนะครับไม่ต้องบัดกรีหัวสายแต่ถ้าเป็นสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมา ตัดระยะนี้ออกนะครับแล้วก็บัดกรีหล่อตะกั่วเข้าไปใหม่นะฮะที่ เม็ดนี้นะครับ นี่นะครับเม็ดใหญ่ นะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยฮะ แฮนด์ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ XL นะครับผม แล้วก็ดูฮะระยะ ที่เราจะใช้งานนะครับ ความสูง ก็ให้มันลงมาที่ curve นะครับพอดีนะฮะเส้นขอบของ curve นะครับตัดออกสองเส้น ฉีดเข้าไปเลยฮะ ให้ชุ่ม หันทั้งด้าน อากาศมันมีรูอากาศอยู่นะครับช่องอากาศต่างหากให้เราหันเข้าหาตัวนะครับ ทำการกดเข้าไปที่พื้นเลยฮะ ให้สุดเลยครับอ่าสุดแล้วก็พอ มุมมือนะฮะ ห้าถึงสิบองศา ครับ ข้างขวา ทำเหมือนกันเลยครับ ถ้าไม่ใช้ซิลิโคนก็แนะนำเป็นน้ำสบู่หรือสไลด์นะครับผสมน้ำอ่า นี่นะครับแล้วก็กดกับพื้นเหมือนเดิมครับ นำตัวนี้มาเลยครับคันเร่งนะครับคันเร่ง อ้อลืมไปนะครับน็อตที่หัว ไม่มีมาให้นะครับ ต้องไปหาซื้อมาใส่เองนะครับ นี่ครับ ร้อยสายไฟเข้าไป นำแฟกออกมาใส่แฟกกับสายไฟเข้าไปก่อน จากนั้นนะครับสอดเข้าไปในรูนะครับให้ได้ประมาณหนึ่งในสามส่วนก็พอครับ นี่นะครับ ดันเข้าไปอย่างนี้ พอครับผม ใส่คันเร่งมา นี่นะครับแล้วก็แหกขึ้นไปแบบนี้นะครับ พอถึงแล้วนะครับก็ทำการประกอบเข้ากับร่องเลยครับ เช็คดูให้ตรงนะครับแล้วกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าไป จัดสายไฟ กระดูกงูนี่นะครับเขาผ่ามาให้เนี่ยแล้วก็ ค่อยๆจัดการไปให้เป็นระเบียบนะครับด้านใน จากนั้นนะครับ เข้า ซีแคม เพื่อจะทำการเจาะนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ผมลาไปตรงนี้นะครับสำหรับแฮนด์ไซส์ XL นะครับ ติดตั้งกับชุด multi function ของ martens นะครับผม สวัสดีครับ